สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพล ดิวมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ประกาศในส่วนของพายุไต้ฝุ่นโนรูครับคุณผู้ฟังในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับมีศูนย์กลางออกไปในทิศตะวันออกครับประมาณ490กิโลเมตรจากเมืองดานังของประเทศเวียดนามครับคุณผู้ฟัง โดยพายุนี้นะครับจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยในวันที่ 28 นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงวันที่ 29 นะครับที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับที่จะลดกำลังลงแล้วก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็จะเป็นพายุ depression ตามลำดับนะครับโดยจะมีการเคลื่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยในวันที่ 29 จะประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ของไทยและอ่าวไทยและจะมีในส่วนของกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลให้วันที่ 28 กันยายนนี้นะครับจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักมากในบางแห่งนะครับแล้วก็จะมีลมแรงในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวครับคุณผู้ฟังเนี่ยระมัดระวังครับอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็จะมีฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะก่อให้เกิดนะครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณที่จะเป็นที่ลาดเชิงเขานะครับแล้วก็ในบริเวณที่ใกล้ธารน้ำไหลผ่านซึ่งสำหรับประชาชนที่อยู่อาศัยนะครับในบริเวณชายฝั่งเองระมัดระวังนะครับคลื่นลมแรงอีกด้วยแล้วก็คลื่นซัดชายฝั่งเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเขตพื้นที่ต่างๆครับคุณผู้ฟังที่แต่ละภาคเองที่ต้องควรระมัดระวังนะครับในส่วนของภาคอีสานเองครับจะประกอบไปด้วยจังหวัดสกลนครนครพนมชลบุรีขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรอบหมดเลยนะครับส่วนภาคตะวันออกครับคุณผู้ฟังก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนั่นเองส่วนภาคใต้ครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนั่นเองนะครับใครที่อยู่ในเขตพื้นที่ครับคุณผู้ฟังก็อย่าลืมครับติดตามข่าวสารการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้เองเนี่ยพายุโนรูเนี่ยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราต้องมีการตรวจสอบสภาพภูมิอากาศก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็อย่าลืมเก็บสิ่งของนะครับที่มีค่าหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยขึ้นที่สูงนะครับเพื่อความปลอดภัยถ้าหากเราเก็บแล้วนะครับเราจะได้มีความอุ่นใจว่าเราปลอดภัยอย่างแน่นอนอย่าชะล่าใจไปนะครับคุณผู้ฟังใครที่ฟังอยู่นะครับใครที่อยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆก็อย่าลืมโทรเตือนนะครับพี่น้องประชาชนหรือว่าคนใกล้ชิดของท่านที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดที่ได้มีการกล่าวไปในข้างต้นนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้มีการเร่งผลักดันแผนการดำเนินงานด้านมาตรฐานอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของไทยนะครับตาม IEC ลดข้อกีดกันนะครับทางการค้าของผู้ส่งออกไทยทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับว่า กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งผลักดันแผนการดำเนินงานด้านมาตรฐานอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของไทยให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกและสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรฐานสาขาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EIC ครับที่จะประกาศใช้ในต้นปี 2566 โดยยังคงสอดคล้องนะครับให้กับในส่วนของทางนโยบายของทางรัฐบาลในการขับเคลื่อน BCG Economy Model นะครับและในส่วนของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์เพื่อเน้นในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าคำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆนะครับกลับมาใช้ประโยชน์ได้ให้ได้มากที่สุดซึ่งจะเป็นการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อให้อุตสาหกรรมไฟฟ้าและไทยเนี่ยโดยสามารถก้าวสู่สังคมดิจิทัลเท่าเทียมกับประชาคมโลกได้โดยให้ผู้ประกอบการไทยนะครับจะต้องนะครับไม่เสียโอกาสในการแข่งขันทางการค้ากับต่างประเทศอีกด้วยทางด้านของนายจุลพงษ์ทวีศรีรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยมาตรฐานเทคนิคทางไฟฟ้าระหว่างประเทศหรือว่าบอร์ดกมฟท.นะครับกล่าวนะครับว่าในส่วนของทางบอร์ดกมฟท.นะครับตั้งขึ้นเพื่อเป็นการทำหน้าที่กำหนดนโยบายและก็พัฒนามาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ IEC เพื่อเป็นการป้องกันผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทยโดยมีคณะกรรมการนะครับซึ่งจะเป็นผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยมีสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นฝ่ายเลขานุการซึ่งจะเป็นการประชุมประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้มีมติเห็นชอบนะครับกรอบแผนงานดำเนินงานด้านมาตรฐานอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยให้รับรองนะครับสังคมดิจิทัลที่จะมีความปลอดภัยรวมทั้งนะครับพัฒนามาตรฐานและการตรวจสอบรับรองสาขาอัจฉริยะให้สอดคล้องนะครับกับความต้องการของตลาดโลกพร้อมทั้งนะครับจัดทำแนวทางการแก้ไขปัญหาก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยและในส่วนของการประชุมครั้งต่อไปในปี 2566 นะครับจะเชิญผู้แทนจาก IEC มานำเสนอแผนยุทธศาสตร์ของ IEC เพื่อเป็นการนำไปใช้นะครับเป็นแนวทางในการจัดทำแผนการดำเนินงานด้านผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของไทยอีกด้วยทางด้านของเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังหรือว่าสมอ.
ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเมื่อแผนการดำเนินงานนะครับทางด้านของมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของไทยสำเร็จแล้วนะครับทางสมอ.เองจะเร่งดำเนินการจัดทำมาตรฐานให้สอดคล้องนะครับกับแผนการดังกล่าวซึ่งก็เพื่อให้ที่จะให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้นำไปใช้เป็นแนวทางครับให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ของไทยซึ่งจะนำไปเป็นส่วนของการออกแบบการผลิตและการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของไทยเพื่อให้ไปในทิศทางเดียวกันและเป็นที่ยอมรับของสากลรวมทั้งนะครับอาจจะช่วยอำนวยความสะดวกที่จะทำให้การค้าให้กับผู้ประกอบการในการส่งออกเนี่ยสามารถค้าขายในตลาดโลกได้และก็จัดข้อกีดกั้นทางการค้านะครับที่มาในรูปแบบนะครับกฎระเบียบทางด้านมาตรฐานการค้าต่างๆนั่นเองนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังการจัดทำแผนปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยในประเทศไทยนะครับจะยังส่งผู้แทนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมกับโครงการ IEC Young Professional ในช่วงของวันที่ 31 ตุลาคมจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน ณ เมืองซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ทางบุคลากรยุคใหม่นะครับคุณผู้ฟังของไทยเนี่ยจะได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการกำหนดมาตรฐานและการตรวจสอบรับรองนะครับกับในส่วนของ IEC ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะได้มีโอกาสในการเข้าร่วมการกำหนดมาตรฐานต่างๆของประเทศเพื่อที่จะนำไปให้ความรู้นะครับและก็ประสบการณ์ที่ได้รับต่อยอด ในการให้เกิดประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยต่อไปอีกด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นเราก็ต้องมีการไปอบรมนะครับแล้วก็มีการไปพูดคุยในการกำหนดข้อกฎหมายต่างๆแล้วก็กฎระเบียบต่างๆเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวทันต่ออุตสาหกรรมโลกแล้วก็อุตสาหกรรมไฟฟ้าต่างๆอีกเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังที่ทางกรมควบคุมโรคนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแนะนำให้พี่น้องประชาชนนะครับหากถูกสุนัขกัดให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยเร็วนั่นเองทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ครับคุณผู้ฟังอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงในส่วนของสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยครับตั้งแต่ในช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันครับพบผู้เสียชีวิต1รายจากจังหวัดชลบุรีและผู้ป่วยอีก1รายนะครับที่จังหวัดสงขลาทั้ง2รายนะครับถูกสุนัขกัดหรือว่าข่วนแต่ไม่ได้ไปพบแพทย์และไม่ได้ไปรับการฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้าหลังจากการสัมผัสโรคนะครับโดยผู้ที่เสียชีวิต1รายนะครับในช่วงของต้นปีที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดชลบุรีมีประวัติโดนสุนัขที่รับมาเลี้ยงนะครับข่วนและไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อเป็นการรักษาส่วนผู้ป่วยรายที่2นะครับหรือว่ารายล่าสุดในจังหวัดที่สงขลาเนี่ยถูกสุนัขนะครับที่ไม่มีเจ้าของกัดในบริเวณมือข้างซ้ายนะครับมีเลือดออกหลังจากนั้นนะครับก็ทำความสะอาดบาดแผลไม่ยอมไปพบแพทย์นะครับเพื่อรับการรักษาและก็การฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าถึงแม้ว่าพ่อของผู้ป่วยและอาสาสมัครนะครับสาธารณสุขจะมาแนะนำให้เข้าไปรับการฉีดวัคซีนก็ตามและหลังจากที่สุนัขตายนะครับไม่มีการตรวจสอบหรือว่าไม่มีการส่งไปตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า ขณะนี้นะครับยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับดังนั้นนะครับคุณผู้ฟัง จะเห็นได้นะครับว่าปัจจัยเสี่ยงนะครับต่อการพบโรคพิษสุนัขบ้าก็คือการถูกกัดหรือว่าข่วนโดยไม่ได้เข้ารับการรักษาหรือว่าฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าและขณะเดียวกันนะครับสุนัขเองเนี่ยยังคงเป็นสาเหตุสำคัญกับการแพร่เชื้อซึ่งโรคพิษสุนัขบ้านะครับเป็นอีกหนึ่งโรคติดต่อทางสัตว์สู่คนโดยเชื้อนะครับจะเข้าสู่บาดแผลนะครับที่กัดหรือว่าข่วนหรือว่าเลียครับคุณผู้ฟังโดยสัมผัสนะครับกับน้ำลายของสัตว์นะครับที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับที่ติดเชื้อสัตว์ที่พบบ่อยมากที่สุดนั่นก็คือสุนัขรองลงมาก็จะเป็นแมวและวัวนั่นเองโดยนายแพทย์โอภาสกล่าวต่อนะครับว่าผู้ได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้าจากสัตว์นะครับอาการเริ่มต้นนะครับจะมีไข้ต่ำๆต่อมานะครับก็จะมีอาการคันมักเริ่มจากในบริเวณแผลนะครับที่ถูกกัดแสบๆร้อนๆและลามไปในส่วนอื่นๆบางคนนะครับคันมากนะครับจนกลายเป็นแผลอักเสบเบื่ออาหารอ่อนเพลียต่อมานะครับจะมีการกระสับกระส่ายกลัวแสงกลัวลมพูดเพ้อเจ้อกระวนกระวายหนาวสั่นตามักจะเบิกโพลงบ่อยๆนะครับบางครั้งนะครับเข้าใจผิดว่าอาจจะเป็นโรคทางจิตมีอาการกลืนลำบากน้ำลายไหลนะครับกล้ามเนื้อกระตุกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอาจจะชักเกร็งอัมพาตหมดสติและเสียชีวิตในที่สุดนั่นเองนะครับหากพี่น้องประชาชนนะครับถูกสุนัขกัดหรือว่าแมวข่วนนะครับให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าโดยเร็วถึงแม้ว่าบาดแผลจะเล็กน้อยก็ตามนะครับหรือว่าไม่มีแผลนั่นเองก็ควรที่จะมีการฉีดวัคซีนหรือว่ารีบรักษาโดยทันทีนะครับทางด้านของนายแพทย์โอภาสกล่าวต่ออีกนะครับว่าก็ได้มีการขอความร่วมมือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้นำสุนัขเนี่ยมาฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าในสัตว์นะครับแล้วก็ขอให้นะครับเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในตนเองและบุตรหลานของตนเองอย่าให้สัตว์นะครับกัดหรือว่าข่วนในส่วนของการหลีกเลี่ยงการสัมผัสสุนัขและก็แมวนะครับที่ไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีน ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการลดความเสี่ยงในการรับเชื้อพิษสุนัขบ้าหากถูกสุนัขและก็แมวกัดหรือว่าข่วนก็ตามโดยต้องรีบนะครับในการล้างแผลทำความสะอาดโดยเร็วที่สุดฟอกสบู่นะครับทำความสะอาดด้วยสบู่รวมไปถึงนะครับการใช้แอลกอฮอล์ในการฉีดหรือว่าการเช็ดบริเวณรอบๆแผลนะครับจากนั้นนะครับใช้น้ำยาฆ่าเชื้อและรีบไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อที่จะได้รับการรักษาและก็การฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้นะครับหากพบสัตว์ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะได้มีการสังเกตอาการแล้วก็มีการกักกันโรคต่อไปนะครับ ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังวิธีการในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทำได้ไม่ยากครับคุณผู้ฟังขอให้พี่น้องประชาชนนะครับนำแมวแล้วก็สุนัขนะครับอายุตั้งแต่2เดือนขึ้นไปไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าและฉีดกระตุ้นครับทุกปีในแต่ละจังหวัดนะครับสามารถรับวัคซีนนี้นะครับในหน่วยบริการวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าได้ฟรีในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีให้บริการในศูนย์บริการฉีดวัคซีน8แห่งนะครับนั่นก็คือในศูนย์บริการสาธารณสุข 23 สี่พระยา ศูนย์บริการสาธารณสุข 43 มีนบุรี ศูนย์บริการสาธารณสุข 21 วัดธาตุทอง ศูนย์บริการสาธารณสุข 24 บางเขน ศูนย์บริการสาธารณสุข 33 วัดหงส์รัตนาราม ศูนย์บริการสาธารณสุข 29 นะครับช่วงนุชเนตร ศูนย์บริการสาธารณสุข 30 บางกอกน้อย และกลุ่มควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าดินแดง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีสุนัขแล้วแมวนะครับก็อย่าลืมที่จะนำไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังที่ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับที่ได้มีการนำเสนอทางด้านเทคโนโลยีในการพัฒนานวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีอนุภาพกักเก็บนะครับสารสกัดจากเห็ดหลินจือส่งต่อเอกชนสู่นวัตกรรมความงามซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน ทางด้านของดร.วรรณีฉินสิริกุลผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.นะครับได้กล่าวนะครับว่าภารกิจหลักของนาโนเทคนะครับในการดำเนินการวิจัยและพัฒนาทางด้านนาโนเทคโนโลยีสู่ความเป็นเลิศนั้นนะครับทางด้านของสวทช.เองก็ได้มีการพูดถึงความสำเร็จในการสร้างความรู้และการเผยแพร่ผลงานวิจัยที่มีศักยภาพสูงนะครับในกลุ่มของเป้าหมายต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์และเชิงสังคมสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและขีดความสามารถต่างๆนะครับในการแข่งขันประเทศโดยได้มีการดำเนินการให้สอดคล้องกับโมเดลของธุรกิจใหม่อย่าง BCG ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อที่จะเป็นการขับเคลื่อนในการต่อยอดสู่นวัตกรรมที่ตอบโจทย์สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนใน3ด้านนะครับที่นาโนเทคเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรและอาหารการแพทย์สุขภาพวัสดุและพลังงานสำหรับในส่วนของการวิจัยในเรื่องของพัฒนากรรมวิธีสกัดสารสกัดจากดอกแล้วก็สปอร์เห็ดหลินจือและระบบอนุภาพนะครับนาโนเพื่อเป็นอุตสาหกรรมเวชสำอางนั้นนะครับจะเป็นการเสริมจุดแข็งของประเทศในด้านพืชสมุนไพรและสารสกัดธรรมชาตินะครับที่มีความหลากหลายและมีมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยอาศัยกลไกวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมแบบทำน้อยแต่ได้มากที่มีภาคเอกชนครับรับถ่ายทอดเทคโนโลยีและพัฒนาสู่ศักยภาพผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของอุตสาหกรรมความงามที่เติบโตตามกระแสการรักษาและดูแลตนเองมากยิ่งขึ้นทางด้านของทีมวิจัยนาโนเทคเทคโนโลยีนะครับเพื่อสุขภาพชีวิตและเวชสำอางกลุ่มวิจัยห่อหุ้มระดับนาโนและนาโนเทคสวทช.กล่าวในส่วนของงานวิจัยในเรื่องของการพัฒนากรรมวิธีสกัดสารสำคัญนะครับจากดอกและสปอร์เห็ดหลินจือและระบบอนุภาพนาโนเพื่อเป็นอุตสาหกรรมเวชสำอาง และก็เป็นการเริ่มการประชุมนะครับในเชิงปฏิบัติการด้านนวัตกรรมในอุตสาหกรรมของประเทศไทย ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังในเรื่องของการสารสกัดจากเห็ดหลินจือดังกล่าวเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีในส่วนของสารสกัดเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจแล้วก็เป็นการต่อยอดเห็ดหลินจือรวมไปถึงการเพิ่มมูลค่าให้เห็ดหลินจือได้อีกด้วย โดยในส่วนของโปรแกรมดังกล่าวครับคุณผู้ฟังปัจจุบันเองเนี่ยก็ภายใต้การนำในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเมื่อที่ได้รับทีมทุนวิจัยแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีการต่อยอดในการเพิ่มมูลค่าเห็ดหลินจือต่อไป อย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังเห็ดหลินจือเองเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับแล้วก็เป็นคุณประโยชน์ต่อไม่ว่าจะเป็นร่างกายผิวพรรณแล้วก็การเพิ่มมูลค่าต่างๆเนี่ยที่จะสามารถทำให้เห็ดหลินจือเนี่ยมูลค่าสูงขึ้นได้แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถส่งออกเพิ่มตัวเลขให้กับประเทศไทยแล้วก็อุตสาหกรรมไทยได้อีกเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
วัคซีนโควิด -19 จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย